เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปยังมาไหม
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ยังไม่ได้ถ่ายพ่อเลย
ตลาดฮังเลชลบุรีครับ สถานที่อย่างดีเลยครับ
อันแบบคุณเห็นเลยจ้ะ แบบคุณเห็นเลย
เออไปอาบน้ำพออีก
แดงหนาอีก
ผมตาแดง
ตื่นถึงเที่ยงแล้วแรงหนาไป เดี๋ยวหาโมงแรงครับ ไป
มือแรงครับ พี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดครับ บ่ต้องย่านฝนครับ มีหลังคาอย่างดีเลยครับ
น้ำไหน
มาแล้วพ่อจู
ก็หมาเลย เดี๋ยวคืนนี้เราต้องหมานกันใช่ไหม
พ่อยัง
หนูต้องหนูต้องอวยพรพ่อจุ๋ม พ่อหมวดจุ๋ม
พ่อหมวดจุ๋ม
พ่อหมวดจุ๋มไง
ได้แล้ว
เจอกันเจอกันตั้งหลายงานแล้วยังจำชื่อไม่ได้
แล้ว
พ่อหมวดจุ๋มแต่หนูต้องอวยพรให้พวกพ่อพ่อแม่แม่หมานด้วยนะวันเนี้ย
แม่แม่ถ่ายให้หน่อย ถ่ายให้หน่อยถ่ายสามคนเนี่ย
ไปไหมนะ หนึ่งสองสามครับ
วิดีโอ
เป็นวิดีโอป่ะ มันก็ต้องอย่างนี้เนี่ย
มันมองไม่เห็น
ปักหมุดมาเลยครับเดินงานเรียกอาบน้ำอาบน้ำมาพอกันก็เรามีนัดกันที่ตลาดฮังเล อันนี้คือปากทางบ้านเก่ามันบ่นี่เขาเอิ้นอย่าง บ้านเก่าเจ็ดบ้านเก่าพันทองเจ็ด ถนนบ้านเก่าเจ็ด บ้านรถบ้านตลาดฮังเล
ที่มีที่มีอยู่ช่องนึงที่แบบ มาแบบบ่บอกนะ
บ่ปากบ่จริงเลยดิ แต่มีอยู่สองหนึ่งครับสองพ่อแม่หญิงพี่น้องอย่าลืมไปกดติดตาม
มาแบบบ่ปากบ่เว้า
เวลาบ่มีงานบ่มีอย่างแก้เหงา
ให้เพื่อนเว่า ให้เพื่อนเว่าให้ก็ได้ดอก
กับพ่อแม่หญิงแฟนเพจ
เขาจะอาศัยเขาจะอาศัยคนอื่นเปล่า
อาศัยอาศัยเพื่อนเว่าให้ก็ได้ดอก
ให้เจ้าเอาก่อนให้เจ้าใครบอก
ก็โทรมาหนูไม่ได้รับมันก็ผิด เขามีตู้
เหรียญบ่ มีแลกบ่ เพิ่นมีแลกเหรียญบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้
ถามมันเบิ่งเขาแลกอยู่ไส
ครับผม
เฮ้ยจะได้นี่เขาหยอด
อันนี้เด้
โอ้มองแลกเหรียญอ่ะ
แมน
เอาแลก
แบ่งร้อยเลยบอก
อะไรที่ผ้าเหรียญนี่อะไรที่ผ้าเหรียญ
แบ่งร้อยเลยนะคะ รอดูหนึ่งร้อยบาท
ใส่ได้บ่ล่ะ
พี่ว่าเวลาสิกีได้บ่
เขาจะไปบังมันติล่า เอามือออกเออ
เอาก็มาบอกล่ะ
อันนี้มาแล้ว
อะไรยืนเนี่ยอยู่
ครับสวัสดีครับ
มาลัยหนู สวัสดีค่ะก่อนครับ
อ้าวได้มาไล่แล้ว
จ๋ามาลัยอลิสนะคะลูก จ้าเห็นไหมมาลัยอลิสนะลูก
ไปดูไปดูพี่อุ๋งอีกที่ตุ๊กตาไปดูไป
เอาให้ได้นะ สีชมพูอยากได้สีชมพู เอาอีก
เสียงแบบสิ้นหวัง
มันโยกอีกได้ไหม ได้ข้างเดียวสิ
แม่ครั้งเดียว
เอาเหรอ
กดแล้วก็คือกดเลย
ใช่ไหมเอามันแม่นเอามันแม่น
ใส่คาถาน
มันแม่นละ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 ยกยก เอาตรงไกล
เราต้องเอาตัวที่มันโมนะพ่อ
ำเอาตู้เอาเปลี่ยนตู้ใหม่เปลี่ยนตู้ใหม่ลองเอาตู้ใหม่
แล้วว่า เอาอันนี้มันก็หนัก
วิเป็ด
แห้งหนักกว่าเก่ามันตัวใหญ่กว่าเก่าเลยนะ
ความหวัง
หมดกองอ่ะ
เอาเอาลองใหม่ลองใหม่
เอาตรงใกล้ๆเอาตรงใกล้
ค่อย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 ๆเร่งดีล่ะ
ค่อยๆก็ได้เวลา
บ่ต้องเฝ้าใจเย็นๆค่อยๆลงล่ะก็เร่ง
ๆก็หนีมันตรงนะ
เอาไม่ได้เลย พี่อุ๋งอีกคีบไม่ได้เลย
อลิสอลิสมาช่วยพี่หน่อย
อลิสอุตส่าห์ลุกไปเนี่ยเอาแต่พี่อุ๋งอิงสู้ๆนะ
ครับ ขอบคุณครับ ป้าสลิดจาก
สลิดบาง
บางบ่
บางบางพลี
บางพีครับ พ่อหมวดจุ๋มบางพีครับ บางบอหรือบางพีนะครับ
บางพีครับ
อ๋อบางพีนะครับตัวนี้มาฝากตลอดครับป้าสลิด
เอาตู้เดียวเลย เพราะว่า เครื่องมันคิดไปแล้วว่า คนจ่ายครบร้อยหนึ่งแล้วมันจีให้
ๆ
สูตรสูตรไหนพี่หมอนสูตรไหน
ส่วนพี่หมอนมันก็ค่ะ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะ
มันแรนดอมกันมันว่า
เห็นหน้าเห็นหน้าหน้าเป็นสิ้นหวัง
มันไม่ค่อยมีที่แบบจับได้แล้วจับได้ก่อน
ยังมาท่านประสบความสำเร็จนะครับยังไม่สำเร็จ
สุดยอดครับสถานที่มื้อนี้ ปลอดฝน ของจอดรถก็สะดวกสบายครับข้างหน้า
ทำการแสดงสองทุ่ม เลิกหกทุ่มนะครับวันนี้
พ่อก็ไม่ได้
เกือบได้ป่ะ
แน่นอน
ขึ้น ขับรถมาหอดทางก็รีสอร์ทมันอยู่ใกล้ๆงานก็เลยนอนอยู่นั่น เพราะว่ามันต้องขับมาอีกเลยรวมๆเลยเกือบพันโลเลยเมื่อวาน จากจากหันมานี่หกสามร้อยโลจากบ้านมาจากหกร้อยโล สามร้อยพอดีเลย เป็นเก้าร้อยกว่าโล
ต้องเป็น
เดี๋ยวนั่นแหละมันจะมาง่วง
มันกำลังง่วงพอดีทางเอาทางเอาพอดีเลยเช้าอย่างนอนเลย
สวัสดีครับ
เพิ่งมาถึงมาจากบ้านไร่นี้
ครับอ๋อครับ
ขับรถมา
เมื่อวานนี่ก็เห็นอยู่บ้านไรครับมื้อนี้ครับ
ขับรถจากบ้านไร่มา
ครับ
ออกจากนู่นสิบเอ็ดโมง
สุดยอดแล้วครับ เมื่อวานกับพ่ออยู่บ้านไร มื้อนี้ก็มาพ่ออยู่ตลาดฮังเลชลบุรีครับ พี่น้องปักหมุดมาเลยครับ ตลาดฮังเล ครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบอนครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ บ่ค่อยได้ถ่ายหลายคลิปครับฝากพี่น้อง ซอยเบิงซอยติดตามกันด้วยครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้สำหรับกันครับสวัสดีครับ